วันนี้เราก็จะมาทำเมนูปลาราดพริกกันค่ะ ปลาที่ใช้วันนี้เป็นปลาดอลลี่นะคะ เราก็เริ่มจากการนำแป้งทอดกรอบนะคะ ตราหมีคูดาวเทลงไปในจานแบบนี้นะคะ เราก็จะนำปลาดอลลี่ของเรามาคลุกเคล้ากับแป้งทอดกรอบนั่นเองค่ะ เมื่อแป้งทอดกรอบของเราคลุกเคล้ากับปลาได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตั้งกระทะร้อนๆนะคะ แล้วก็ทำการนะคะ ทอดปลาของเราได้เลยจ้า ทอดไปสักพักนะคะ ปลาดอลลี่ของเราก็เริ่มเหลืองสุกกรอบแล้วนะคะ เราก็จะตักไปพักไว้ก่อนนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำน้ำราดปลาของเรานั่นเองนะคะ เริ่มจากการใส่น้ำมันแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกเอาไปเจียวให้หอมแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเตรียมปรุงรสชาติกันเลยใส่ซอสน้ำมันหอยลงไปตามด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็ผงปรุงรสสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ เคี่ยวไปสักพักนะคะ จนกว่าส่วนผสมเริ่มละลายดีแล้วก็เริ่มมีความเข้มข้นขึ้นมา เราก็จะนำปลาดอลลี่ของเรานำมาคลุกกับน้ำราดของเราแบบนี้เลยค่ะ ให้ปลาดอลลี่ของเราคลุกเคล้ากับน้ำราดให้ทั่วทุกชิ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจัดเสิร์ฟใส่จานตกแต่งด้วยผักชีสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็จะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้เลยบอกเลยว่าทำง่ายมาก